ท่านผู้ฟังทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็คงมาพบกับท่านผู้ฟังในเรื่องของพระพุทธศาสนาช่วยโลกตามเดิมสำหรับวันนี้ก็จะขอนํำเอาข้ออีกอันหนึ่งซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสที่เราเรียกกันว่าพระพุทธศาสนา นั่นก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าความทรงเคราะห์ลูกเมียให้เป็นสุขเนี่ยควรสงเคราะห์ลูกลำเมียให้เป็นสุขโอ้โห,โหเอ่ความจริงการมีลูกการมีเมียนี่เวลานี้ใครเขามีหน้าที่ยังไงก็ไม่ทราบท่านบอกว่าถ้าชาวโลก ที่จะให้มีความเป็นสุขจริงๆก็ควรจะห่วงลูกคนจะห่วงเมียที่อยู่ข้างหลังจะถือว่าเมียที่เราหามาแล้วเขาก็มีความสามารถบางทีเขาก็มีเงินดาวเงินเดือนบางคนสาม,มีเป็นชั้นโทแต่พัญญาเป็นชั้นเอกแล้วบางคน สามีเป็นแค่รองอธิบดีแต่พัญญาเป็นรัฐมนตรีแต่นเมื่อเขามีฐานะดีอย่างนี้เราก็ไม่ควรจะห่วงหดือยว่าพ่อเป็นสิบเอกแต่ว่าลูกเป็นร้อยเอกก็คิดว่าลูกดีแล้วพ่อไม่ควรจะห่วงถูกหรือไม่ถูกแต่ถ้าว่าถ้าพูพูด คิดว่าพระพุทธเจ้าท่างคาบอกว่าไม่ถูกความห่วงในที่นี้ไม่ได้หมายคว่ามเมาห่วงในฐานะที่ต่างคนต่างหามาได้ให้มีความห่วงใยกันในฐานะที่มีความสุขหรือความทุกข์ถ้าเรามีพัญญาพัญญาต้องการความอบอุ่นจากสามีสังเกต เคยได้รับฟังอยู่เสมอว่าท่านพัญญาที่มีทรัพย์สินมากๆแต่ว่าเกิดความระทมใจเจ้าสามีที่มีความไม่มีความห่วงใยนี่มีเยอะเคยรู้จักหลายๆท่านไม่ใช่ท่านเดียวมีเงินนับร้อยล้านแต่เขาอาจจะมีถึงพันล้านก็ได้แต่ถ้าว่าสามีไปมีเมียมากเขา ไม่ใช่มีเมียน้อยถ้ามีเมียน้อยก็ดีพัญญามีความสุขเพราะมีคนเดียวต้องมางเอิญสาม,มีถ้าเป็นคนมีเมตตาดีเห็นหญิงอื่นไร้คู่ครองเกรงว่าจะหงอยจะเหงาถ้าเลยตั้งท่าเป็นคนมีเมตตาไปเอาหญิงอื่นมาเป็นพัญญาใหม่ รากฏว่าเงินในบ้านนับร้อยล้านไม่ได้เป็นเครื่องบรรุงใจให้มีความสุขสำหรับพัญญาเลยเป็นอลุว่าท่านมีแต่ความทุกข์มีแต่ความระทมบางรายสามีส่งเดือนเงินให้ใช้เดือนละตั้งหกเจ็ดหมื่นแต่ว่าสามีไปมีเมียเล็กๆเกป็นหลายคน ไปดูคนประเภทนี้คิดว่าจะมีความสุขท่านก็เลยเอาเงินหกเจ็ดหมื่นน้ำมานั่งเล่นไพ่แก่กลุ่มมาดิสะสมเอาไวา้ถามว่าทำไมยิงทำอย่างนั้นท่านก็บอกว่ามันกลุ่มถามว่ากลุ่มตอนไหนลุ่มที่ตอนที่สามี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 เมียมากไม่ใช่มีเมียน้อยดูเธอไอ้ที่ขึ้นชื่อว่าฐานะความเป็นอยู่ถึงแม้ว่าจะมั่งคั่งสมบูรณ์ ที่พูดมาเมื่อสักครู่ว่าสามีเป็นชั้นโทพัญญาเป็นชั้นเอกมีเงินเดือนมากกว่าหรือว่าสามีเป็นรองอธิบดีพัญญาเป็นรัฐมนตรีมีเงินเดือนมากกว่ามีไรายได้พิเศษมากกว่าก็จงอย่าคิดว่าเขามีความสุขความสุขที่พัญญาต้องการก็คือความอบอุ่นในครอบครัวสำหรับบุตรลูทินดาก็เหมือนกัน ก็ต้องการความอบอุ่นความเอาใจใส่ของบินดาเป็นสําคัญเพราะว่าเป็นพ่อบ้านถ้าเรามาพูดกันถึงคนธรรมดาคนที่เขารักลูกรักเมียต้องการให้ลูกเมียมีความสุขเขาก็จะต้องเว้นอย่างนี้คือหนึ่งไม่เป็นคนโหดร้ายไม่ใช่คนดุ ไปก่อเรื่องกับชาบ้านชาวเมืองเขาให้สร้างความเดือดร้อนเสียทรัพย์เสียสินเสียสุขภาพของร่างกายก็ถูกทำร้ายมาหรือถ้าไปทําร้ายเขาก็มีเรื่องมีราวต้องเสียเงินเสียทองเข้าคุกเข้าตารางอย่างนี้ลูกเมียมีความทุกข์ถ้าหากว่าสามีเป็นคนขี้รักที่ขมโมย ค่อยโกงเขาชาวบ้านเขาก็เกลียดตำหน้าทั้งสองอย่างในชาวบ้านเขากเกลียดเท่านั้นแหละเขาจับได้มีโทษติคุกติดตารางก่อนจะติคุกติดตารางก็ต้องสู้คดีกัน <c oughs> สร้างความหวัน่นความสะท้านสูญเสียทรัพย์สิสนที่พึงบำรุงลูกบำรุงเมีย ไปเสียให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ผู้รับเจ้าหน้าที่นี่ก็หมายถึงว่าจเพาะเจ้าหน้าที่ที่รับเจ้าที่ที่ไม่รับไม่เกี่ยวและไม่เช่นั้นก็เสียแกท่านหนยบรรทุกูู้แกต่างความสูญเสียทั้งหลายเหล่านี้ถ้าจะมาเลี้ยงลกูกเลี้ยงเมียมันก็จะมีความสุขตัวเองก็ไม่มีความทุกข์นี่เขาต้องเล่นอย่างนี้คนรักลูกรักเมีย แล้วราการนีสามคนรักลูกรักเมียเรา <c oughs> ก็ต้องมีเมียน้อยอย่าไปมีเมียมากก็ <c oughs> ว่ามีเมียน้อยก็คือมีแต่เมียคนเดียวไม่มีเมียมอื่นเดี๋ยวไม่ต้องมีแถมไม่ต้องมีเมียเก็บไม่ต้องไปเห็นใจคนอื่น เพราะว่าก่อนที่เราจะแต่งงานกันเราได้ให้สัญญากันมเองแล้วว่าเราจะรักกันจะเกื้อกูลซึ่งกันและกันจะประครับประคองกันให้มีความสุขถ้าเราไปมีเมียมากเข้าบางทีข้าวมันไม่ค่อยจะมีกินเหมือนกันพ่อไรไปบ้านโนนบานโนนเขาโมาโหว,ว่าเป็นคนเจ้าชาาาานนานนู้เขาบอกข้าวหมดแล้วมาบันนีบันนี้เขาบอกข้าวหมดแล้ว เราเป็นคนมีบ้านหลายบ้านเป็นคนมีเมียหลายเมียก็เ,เลยต้องไกลเป็นคนโสดไปเข้าบ้านโน้นก็ไม่ได้ข้าบ้านนี้ก็ไม่ได้มีท่านผู้ใหญ่ท่านหนึง่งนาดีตท,ท่านเป็นคนมีเมียมากเมียประจําก็มากเมียพิเศษก็มากแต่ว่าในการบางครั้งท่านก็เป็นคนไร้เมียเหมือนกัน ท่านเว้นจากเมียพิเศษจะต้องการเข้าไปหาเมียรประจำเมียรประจำท่านโมโหท่านก็เลยใส่กลอนบ้านไม่ยอมให้เขา้าเรียกเท่าไรเท่าไรเมียก็ไม่เปิดกลอนให้เป็นอันว่าท่านวันนั้นท่านก็ต้องนอนตาอยู่ไม่มีวงจะกลางจะต้องใช้อากาศเป็นที่รักใช้ความหนาวเป็นเครื่องประคับประคองมีความช้ำใจมันก็เกิดหมนกัน ฉะนั้นแต่เราห่วงบุทพัญญาของท่านก็จงเป็นคนมีเมียน้อยอย่ามีเมียมากมีการใช้ศัพท์ของคนพูดนี่มันจะขวางใจขวางหูชาวบ้านมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ขอพูดตามความเป็นจริงคนมีเมียหลายคนบอกว่ามีเมียน้อยมันนี้ที่ไหน จำนวนมันมากขึ้นบอกว่าน้อยนี่มันไม่ถูกใช้ภาษาภาษาไทยกันไม่ถูกนี่ว่าใครเขาเปล่าเนี่ยเขาใช้กันมาทั้งโลกแต่เจ้าคนคนนี้มันบอกว่าเขาใช้ไม่ถูกใครเป็นคนไม่ถูกก็นั่งพิจารณากันเอาเองก็แล้วกันพูดกันตามภาษาวยากรณ์ หรือคนที่มีความห่วงลูกห่วงเมียก็ต้องมีคนมีวาจาเป็นสัจจะอยา่าโกหกลูกอยาก่าโกหกเมียสองมีวาจาอ่อนหวานชุ่มชื่นพูดในรับความชื่นใจมีอะไรเป็นที่ผิดพ้องหมองใจลูกทำผิดเมียทำผิดก็เตอกตักเตือนด้วยความหวังดีใช้วาจาดีๆพูดกันฟังง่าย แล้วก็อย่าพูดวาจาเป็นเครื่องเสียดแทงใจให้เกิดความแตกร้าวระหว่างกันและกันอย่าใช้วาจาเป็นที่สะเทือนใจกันอย่างนี้ดีไหมแล้วถ้าเราห่วงลูกห่วงเมียก็อย่าเอาเงินไปแจกเจ้าของสุราย่าเมา ทราบชินเรื่อหลายเหล่านั้นที่เราไปซื้อมากินข้าเมื่อเมาแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างลงเมาที่อย่างเดียวทุกเสียงทุกอย่างเป็นของเล็กเรื่องคุกเรื่องตารางในมันเล็กไปหมดหมายความว่าฉันมีอำนาจที่จะเข้าคุกเข้าตารางมาอะไรก็ได้ดีไม่ดีแขนงขาที่มีไว้ใช้เป็นประโยชน์ฉันจะให้คนอื่นตัดเส้ขาดมาอะไรก็ได้ ชีวิตที่ควรจะทรงต่อไปก็สามารถที่จะพรีตายเสียอมาไรก็ได้เพราะความเหมาวนี่เป็นส่วนหนึ่งของความทุกข์ถ้า,าการอย่างนั้นเกิดขึ้นลูกลรเมียจะความมีความสุขหรืว่ามีความทุกข์รายการดีสองถ้าเกิดเรื่องเกิดราวก็ต้องเสียเงินเสียทองเป็นกรณีพิเศษ ต้องเอาเงินที่มีไว้สําหรับบำรงุงลูกบำรุงเมียบำรุงตัวไปเสียแก่คนอื่นเขาทํางานมาเกือบตายไปเสียเงินในเขาเพราะความเมาเป็นสาคัญดะเรินการต่อไปถ้าไม่มีเรื่องไม่มีราวอะไรกินดีดื่มดีดื่มดื่มประเภทชั้นดีเพราะว่ากินแล้วก็น,นอนไม่มีเรื่องไม่มีราวไม่ไปพักไม่ไปผ่อนไม่ไปอาบไปอบไปน,นวดไม่เป็นคนขี้เมื่อยไม่เป็นคนขี้ร้อน กินแล้วก็กลับบ้านจะรู้สึกว่าคนประเภทนี้นั้นกินดีเมาดีแต่วอย่าลืมว่าเองเงินที่เสียไปข้าวุราเมรไรนี่วันละเท่าไหร่ตั้งบัญชีเขไว้ปีหนึ่งสามหห้าวันมันเท่าไหร่สิปีเท่าไหร่ยี่สิบปีเท่าไหร่สามสิบปีเท่าไหร่กินมากี่ปีตั้งอับเข้ไว้ เงินจำนวนนี้ถ้าเราไม่จับเราจะนำมาจับจอยจ่ายใช้สอยอย่างอื่นเป็นการบำรุงความสุขภายในเราจะมีความสบายมากขึ้นหรือว่าเราจะลำบากมากลงเพราะเงินจำนวนทั้งหลายเหล่านั้นที่เราไม่จ่ายในการดื่มสุราไม่ไัยจะกลับมาใช้ในบ้านมีคนก็จะมาคนหนึ่งเธอเป็นเด็กเป็นนายทหาร เป็นลูกศิษย์มาน,นานสมัยหนึ่งเธอดื่มสุราไม่ไรเกือบเกือบจะต้องถูกไล่จากผู้บังคับบัญชาก็เ,เลยไปขอร้องผู้บังคับบัญชาว่าเรื่องเขาวินัยก็เป็นเรื่องเขาวินัยแต่ว่าจะเพิ่งให้ออกเลยเอาแต่เพียงลงโทษไม่ซึ่ง,งอันเดือนก็พอหรือกักบริเวณจะขังก็ได้ แต่ก็ให้สัญญากันไว้ว่าถ้าเมาต่อไปแล้วก็ขอให้ไล่จากงานทันทีเป็นอันว่าเธอก็ยอมรับพวกว่าคับับัญชาก็ก็อนุโลมตามแต่ว่าโทษของเธอนั้นมันก็ไม่ถึงกับมากมายเกินพอดีนักแต่เขาเห็นว่าเธอเมาขนาดที่เป็นนายทหารนี่ต้องเป็นหนี้ในสิทธ์นี่มันก็แย่กันอยู่แล้ว เสียศักดิ์ศรีคนนายทหารลูกเมียก็เต็มไปได้วยความลำบากหลังจากนั้นเธอเริ่มเลิกดื่มสุราเมีัยไรมาหนึ่งปีผู้พูดไปพบเธอเข้าเธอก็อวดความดีเธอบอกว่าเลิกดื่มสุราสิปีเดียวมีวิทยุให้ลูกฟัง มีโทรทัศน์ให้ลูกดูนี่สินเนี่ยเคยปรากฏมีก็ไม่เคยมีมีความอยู่เป็นสุขสบายยังได้ย้อนถามเธอไปว่าเวลานี้รู้สึกตัว,วได้อย่างว่าเป็นคนนํามันดีกว่าเป็นสัตว์ที่ไรฉันเธอก็ก้มลงกรบาบบอกดีจริงๆครับผมอย่อยอมรับ ว่าคำตักเตือนเดิมที่ตักเตือนไว้นะันมีประโยชน์ที่มันเป็นโทษกับพระผมฝ่าฝืนต่อแต่น,นี้ไปตลอดชีวิตจะไม่ขอดื่มสุราเมรไรต่อไปกพขอโมทนาก็เลยโมทนาให้เธอใละคนที่มีความห่วงลูกห่วงเมียเพให้เป็นสุขก็ต้องประกอบก็ไดเมตตาความรักใจรักลูกรักเมียเป็นปกติ กุ่นามมีจิตคิดสงสารตั้งใจไว้เสมอว่าจะสงเคราะห์ทุกอย่างเท่าที่ความสามารถจะมีได้ให้เธอมีความสุขกันและอารมณ์อิริษยาอาทันก็ต้องไม่มีในจิตมีความรู้สึกในคิดว่าลูกหรือเมียถ้าเขายังมีงานมีการมีศักดิ์ศรีใหญ่มากเท่าไรเราจะดีใจกับเธอไม่ิชฉาอิริศยาเธอ แล้วก็อย่าทิ้งความละเอียงเที่ยงธรมส่บระการคือไม่ลำเอียงเพราะความรักไม่ลำเอียงเพราะความกโกรธไม่ลำเอียงเพราะความหลงไม่ลำเอียงเพราะความกลัวให้การลำเอียงสิบระการนี้ไม่แนะนำอาจจะเพียงว่าตั้งใจให้มันตรงเท่านั้นองสมเด็จพระิชิตามานที่สอนที่เราเรียกกันว่าพระพุทธศาสนาสอนไว้ว่าอย่างนี้ ท่านเห็นได้อย่างว่ามันเป็นความดีหรือไม่ดีควรจะรับปฏิบัติตามหรือไม่ในข้อต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าจงอย่าทำการงานให้ข้างค้างมาน,นว่่าการงานทุกอย่างที่เราไปทำเนี่ยอย่าปล่อยให้การงานมันค้างมีอะไรทําให้หมดที่ผู้บังคับบัญชากําหนดให้ทำ พยายามทำนิดแต่ก็เต็มความสามารถมีฉันทะคือความพอใจในกายงานกายงานในหน้าที่มันจะมากปัญญาหน้อยอยังไงก็ตามทีไม่ทิ้งกายงานให้ค้างรับคำสั่งให้ทำเท่าไรทำหมดเท่านั้นฉันทะวิริยะมีความเพียรบากบันถึงแม้ว่ามันจะหนักสกเทียงไรก็ตามที จะยากจะลำบากเท่าไรก็ตามทีก็คิดว่าการงานประเภทนี้นั่นแหละที่จะช่วยให้เรามีความสุขผลที่เราจะได้มาเป็นเงินเป็นทองก็เพราะอาศัยการงานจะเป็นข้าราชการจะเป็นพ่อค้าจะเป็นลูกจ้างจะเป็นชาวไร่ชนาก็ตามงานอันใดที่คนจะทําเสร็จในวันนั้นที่กําหนดไว้ต้องทําให้เสร็จตามนั้นนีประการหนึ่ง อิตะสนใจสักไฟในกิจการงานนั้นคิดไว้เสมอว่าการงานประเภทนี้เราจะต้องทําด้วยดีไม่ยอมละทิ้งในการงานมีมังสาใช้ปัญญาพิจารณากิการที่จะปฏิบัติงานทุกอย่างจะเป็นนายจ้างหรือเป็นลูกจ้างเป็นข้าราการเป็นพ่อค้าก็หา,า,าบนดีจะเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนก็ตาม ก่อนที่จะทําทงานประเภทนั้นลงไปต้องใช้ปัญญาช่วยพิจารณาดูเสียก่อนว่าไอการงานที่เราจะลงมือทําไปเนี่ยมันถูกแล้วมันผิดมันมีผลดีแล้วมีผลร้ายมีผลดีมากแล้วมีผลดีน้อยเราเลือกเอาด้านมีผลดีมากด้านมีผลดีแล้วก็ต้องเลือกเอาดีมากไม่ใช่ดีน้อย ถ้าทุกคนปฏิบัติตามที่องค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสมิโสภาคแนะนำมาอย่างนี้ท่านเห็นว่าพระพุทธเจ้าหรือว่าพุทธศาสนาช่วยโลกแล้วอย่างโลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ในขั้นต่อไปองค์สมเด็ดพจพระจอมไตรทรงแนะนำว่าควรให้หนะึ่ง แล้วก็ควรประพฤติธรรมหนึ่งคำว่าควรให้นี่หมายความว่า,วาต่างคนต่างมีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันถ้าใครเขาขขดข้องอะไรใครข้องในวัตถุเราก็ตรงเคาะเกื้อกูลกันในวัตถุถ้าวัตถุเราไม่มีจะให้เราก็ให้คำแนะนำไม่ว,ว่าให้แรงงาน ถ้าต่างคนต่างให้กันอย่างนี้ในโลกนั้นโลกนี้จะมีความสุขแล้วก็มีหรือว่ามีความทุกข์นั่งคิดจะให้ดูให้ดีต่างคนต่างให้กันใครขัดสนจนยากขัดข้องไดยอะไรก็ตามเรามีเราไม่ยังเกียดเต็มใจให้พร้อมใจให้ ต่างคนต่างให้ในคนผู้ให้ก็ไม่ใช่หมายความมันจะมานั่งรับความช่วยเหลือเขาตลอดเวลาลว่าต่างคนต่างสงเคราะห์ต่างคนต่างช่วยเหลือต่างคนต่างเกืือกูลซึ่งกันและกันเขาขาดเกลือเราให้เกลือเขาเราขาดพริกเขาให้พริกเราเขาขาดน้ําเราให้น้ําเขาขาดข้าวเขาให้ข้าวต่างคนต่างให้กันอย่างนี้ไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกัน โลกนี้มีความสุขและมีความทุกข์และต้องกล่าวว่าต่างคนต่างจงประพฤติธรรรทำแปลว่าความดีส่วนใดก็ตามที่กฎระเบียบบังคับวางไว้พระบระเพณีมีอยู่เราปฏิบัติตามนั้นทุกอย่างการเบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่มีมีแต่การเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มีแต่ความรักความสงสารซึ่งกันและกันไม่มีความอิจฉาดิสอศี่งซึ่งกันและกันต่างคนต่างยอมรับนับถือสิทธิซึ่งกันและกันถ้าทำได้อย่างนี้นั้นโลกนี้จะมีความสุขหรือว่ามีความทุกข์เนื้อข้อต่อไปท่างกล่าวว่าจงสงเคราะห์ญาิทั้งหลายให้มีความสุข นี่คำว่าญ,ญาตในที่นี้เราจะถือวงคแบคบเกินไปมันก็ไม่ถูกญาติสืบสายแต่กลนก็ดีญาติร่วมประเทศก็ดีญาติร่วมโลกก็ดีเอว่าวเป็นญาติเหมือนกันมีฐานะเท่ากันหรือว่าเป็นต่างคนต่างเกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกันรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันถ้าเราสามารถจะเกื้อดกลกันได้ต่างคนต่างสงเคราะห์ ไม่ใช่สง่งเคคนเดียว <c oughs> ต่างคนต่างให้ต่างคนต่างสง่งเคราะห์กันเอ่เรื่องที่จะต้องมาตั้งจัดสรรให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งและกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาเป็นนายแล้วทรัพย์สินทั้งหลายในโลกที่คนทั้งหลายได้ทั้งหมดเอามาแบ่งปันกันมันก็ไม่ต้องมีไม่ต้องมีเจ้าไม่ต้องมีนาย <c oughs> เมื่อคนทุกคนเกื้อกูลซึ่นกันและกันอย่างนี้ทั้งหมดทั้งโลกโลกจะมีความสุขและมีความทุกข์แล้วนุ่งกล่าวต่อไปว่าการกระทําทุกอย่างต้องไม่มีโทษคือไม่ทํางานที่มันมีโทษก็ได้กับทำงานที่ฝ่าฝืนกฎหมายฝ่ฟาฝืนระเบียบฝ่ฟาฝืนประเพณีนิยม ถ้าการกระทำอย่างนั้นมันฝา่าฝืนเราไม่ทำมันมีโทษคำว่าโทษก็หมายถึงสร้างความเดือดร้อนให้เกิดกับใจของเรากฎหมายวางไว้อย่างไงกฎข้อบังคับข้อู่คณะวางไว้อย่างไงประเพณีนิยมวางไว้อย่างไงเราทำอย่างนั้นทุกอย่างทุกคนต่างคนต่างทำเหมือนกันอย่างนี้โลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์เท่ากันคิด แล้วต่อไปองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรกล่าวว่าจงงดเว้นจากการทําบาปคําว่าบาปแปลว่าความชั่วอะไรเราที่เป็นความชั่วสิ่งอะไรที่เราไม่ต้องการบ้างหนึ่งการทําลายร่างร่างกายเราสองการประหัตประหารชีวิตของเราเป็นข้อเดียวกันอันดับที่สอง คือว่าทรัพย์สินของเราเราไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งไปรายการที่สามคนรักเราไม่ต้องการให้เขามาแย่งรายการที่สี่วาจาไม่จริงเราไม่ต้องการรับฟังวาจาหยาบเราไม่ต้องการรับฟังวาจาที่สร้างความแตกร้าวสิ่งกันและกันเราไม่ต้องการรับฟังวาจาที่เป็นเครื่องสะเทือนใจเราไม่ต้องการรับฟัง แล้วก็ห้าการสร้างทำลายสติสมัมปชัญญะให้หมดไป <c oughs> เป็นคนไร้สติสมัมปชัญญะเราไม่ต้องการมีเราต้องการอย่างเดียวคือรักสิ่งกันละกันสงสารสิ่งกันละกันไม่ช้ริยาสิ่งกันละกันเราก็ต้องเว้นส่วนที่มันโช่วเสียสิ่งที่เราไม่ชอบที่ก,กล่าวมาเมื่อกี้ทั้งหมดทั่นแหละมันเป็นบาปคือความชั่วเราเว้นซะ แล้วก็ทำความดีในด้านความรักความสงสารความเมตตาปราณีสิ่งอะไรกัน,กนถ้าทุกคนทำเว้นจากความชั่วประพฤติความดีตามนั้นโลกนี้จะมีความสุขหรือมีความทุกข์ <c oughs> แลวข้อต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตยกล่าวว่าจงสํารวมคือว่าเระมะามต้ดวังเว้นจากการดื่มน้ำเมา เพราะว่าน้ำเมาเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนี่ท่านพูดง่ายๆความจริงเรื่องน้ำเมานี่ก็พูดมาแล้วไม่ต้องทิมบายถ้าคนทุกคนในโลกนี้ไม่ดื่มน้ำเมาเสร็จแล้วโลกมันจะตั้งอยู่ได้ไหมยัไม่ต้องไปห่วงพ่อค้าที่เขาขายน้ำเมาถ้าหากว่าเขาไม่ขายเราไม่ดื่มเขาก็หากินทางอื่นได้ และบริการต่อไปองค์สมเด็จพระจอมใจกล่าวว่าจงไม่ตั้งอยู่ในความประมาทข้อน,นี้เอาเก็บไว้พูดกับบนหน้าอ็แล้วกันเทราว่าวันนี้มองดูเวลาวรรดาท่านผู้รับฟังทั้งหลายเวลามันหมดเสร็จแล้วพูดต่อไปไม่ไหวก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พนะัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่ท่านผู้ฟังแล้วท,ท,ท,ทุกท่านสวัสดี